เดี๋ยว อีกตัวหนึ่งไว้ลงลงทะเบียนไม่ใช่หรอ โต๊ะกรรมการสองโต๊ะพอ เออ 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 <laughs> ที่อย่าอันนี้ไว้ถ่ายรูป เออ เออ เว้นตรงนี้ไว้ สวัสดีนะครับ สวัสดี ผู้รับชมทางแฟนเพจ หมอลำขวัญใจแฟนๆครับ วันนี้กำลังเตรียมสถานที่เพื่อที่จะ ต้อนรับ ศิลปิน ใหม่ที่จะร่วมเดินทางมาออดิชั่นวันพรุ่งนี้นะครับ บรรยากาศก็เป็นแบบไม่มีแดดครับ พรุ่งนี้ก็หวังว่า จะบรรยากาศแบบนี้นะครับ ฝนไม่ตก หนึ่งสองสามสี่ สี่สามสิบสอง เอามาอีกที่เอไปตรงนี้อีก แถวหนึ่ง พรุ่งนี้ไลฟ์ฟรีไหมครับอ่ารอลุ้นรอติดตามครับ เพราะว่าโปรเจกต์นี้ อาจจะมีไลฟ์แต่ว่า อาจจะไม่อาจจะไม่ได้ไลฟ์แบบ จริงๆเนี่ยที่คุยไว้คือจะเป็นการออดิชั่นแบบว่า ภายในนะครับออดิชั่นภายในแต่จะมีการบันทึกเทปเพื่อที่จะ เพื่อที่จะคัดเลือกกันอยู่แล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูสถานการณ์พรุ่งนี้ก่อนนะครับ <laughs> ไม่ถึง พอแล้วนะได้แค่นี้แหละ เอาห้าก็ได้ เอาอย่างละห้า สวัสดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นงานภายในเป็นงานที่เราตั้งใจทำขึ้นมาครับงานกันเองนะครับเดี๋ยวจะมีป้ายไวนิลมาติด ตอนแรกตั้งใจว่าไม่ได้ทำเวทีใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ด้วยความที่เป็นเวทีเราเองครับก็เลยมันก็เลยค่อนข้างที่จะใหญ่ ค่อนข้างที่จะใหญ่ ก็เลยเออไม่เป็นไรพี่ๆคอนวอยเขาตั้งแล้วก็เอาแบบนี้ก็ได้ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับใครที่ สนใจมาออดิชั่นนะครับไม่จำกัดอายุนะครับไม่จำกัดอายุนะครับสามารถมาลงทะเบียนหน้างานได้เลยนะครับ สามารถมาลงทะเบียนหน้างานหรือคนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับพื้นที่ใกล้เคียงอยากมารับชมก็สามารถเดินทางมาชมแบบสดๆได้นะครับ
ตั้งทีกันหลายเท่ มันออกยาก
สามสิบคน อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับ ผู้เข้าร่วมออดิชั่นนะครับตามลำดับ ผ้าอะไรอยู่ไหน นี่ครับ ก็จะเป็น บริเวณงานนะครับก็จะมี โต๊ะลงทะเบียนนะครับ มี โต๊ะกรรมการแล้วก็ เอ่อ มุม น้ำดื่มมุมอาหารนะครับ รับสมัครนักร้องเสียงเพี้ยนไหมครับ <laughs> เชิญได้เลยนะครับ เป็นถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับถือเป็นประสบการณ์ ใครที่อยากเข้ามาร่วมออดิชั่นร่วมประกวดมันก็ไม่เชิงประกวดเนาะ คือพูดง่ายว่าเหมือนเรามาเปิดประสบการณ์กันมากกว่านะครับมันมันมันไม่ได้ ต้องประกวดหาที่หนึ่งที่สองนะครับออดิชั่นเพื่อ เฟ้นหาศิลปินที่เราพร้อมที่จะ ต่อยอดได้นะครับที่ร่วมไปกับหมอลำขวัญใจแฟนๆปีที่ห้าเนาะ ต้องบอกแบบนี้ นะครับ เราไม่ได้ต้องการหาคนที่แบบว่า เก่งที่สุดเสียงดีที่สุดนะครับเพราะว่าเราต้องการคนที่สามารถ ร่วม สืบสานไปกับเราได้ใจเดียวกับเราพูดง่ายๆนะครับมีใจมาก่อน ส่วนเรื่องอื่นเราสามารถฝึกฝนกันได้ครับ
อืมแกงเส้นนมไปสุดแล้วแต่ทำไม่ทัน แกงงอนนั่นน่ะที่ว่า เรากินตั้งแต่ที่หลีดแม่ค่ะที่แล้วน้องไปส่ง
แต่ตรงนี้ถี่จริงแหละ
เอออีแล้วมาจากที่สะเกษ
เราจะได้บอกกัน สามที่ไหน
ผมว่าแม่เขมรเด้อนี่
ก็ สามสิบคน ตั้งไว้สามสิบแต่ว่า อาจจะมาเยอะกว่านั้นไม่เป็นไรแล้วก็ค่อยเสริมเอา
สนับสนุนได้นะครับพี่น้องครับ ใครที่อยากร่วมสนับสนุนโอ้ยก็จะไกลคนไหน สนับสนุนเครื่องดื่ม
บอกว่ายังไรแถมเข้ามาสิมาก่อสร้าง
ข้าว นะครับ หรือว่า
เข้ามา
อะไรดีขนมอย่างนี้นะครับ ทักเข้าที่เพจ
สิมา
ครับ
ถ้าใครที่ยังลังเลอยู่นะครับต้องตัดสินใจเด้อ น้องๆพี่ๆทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ ทุกท่าน นะครับ
กันนั่นล่ะ
แชร์ไปพี่น้องแชร์แชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทักทายนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับสามารถสนับสนุนร่วมเป็นสปอนเซอร์ให้เราเนาะไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าน้ำอย่างเงี้ยได้นะครับ
จัดผ่านที่บอก อันมองนี่ไหมครับ เฮ็ดตั้งแต่มันเป็นระเบียบวะเนี่ย
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ
นี่ไง
เก็บไว้ไปเสี่ยงทางไหนไว้ก่อนตัว
บ่ได้ดอกคันบ่เมียนเบิด
เพราะสั่นเนาะผ่ามาคุ้ม
บ่ทันดอกเป็นเตียงทั้งไหน เมียนเดี๋ยวนี้บ่ทันดอก
เป็นอย่างสีบ่ท่าน เดี๋ยวเวลา
เดี๋ยวสิเว้าถึงพันอันสมมุติว่าเรือนี้ออกกันบ่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปหัน เตียง
อ๋อ
ช่วงเอาแก้ผ้าช่วงหน้ารอดซื่อๆนี่แหม่แก้ผ้าเอาหน้ารอดนี่แหม่เอาเมียน
เอาไปใส่ครับ
ก็เลี้ยงมาไปตรงนี้ไหม
เลี้ยงนี่มันเป็นระเบียบแหม
เราเขาเอาเต้นคุ้มไว้ก้อนกี่ได้บ่
เพราะมันบ่น่าเกลียด
ข้างหน้ามันก็สิเก็บออก มองที่พ่อย้ายไว้นะ
โอ้ไปไปเอิ้น พิธีล้านเมื่อกี้เลยเราใหญ่อะ ผู้ใดใหญ่ เพื่อพอล้านแม่เป็นคนเก็บออกจากบ้าน
สวัสดีนะคะ
ผู้ใดใหญ่เพื่อนกิน มีผู้เดียว
แล้วแม่เก็บออกจากบ้านหลังนั้นบัดนี้ แม่ก็เข็นไปพุ่มพุ่น
เอาจากร้านครับเพื่อนว่าสปอนเซอร์
ไปถึงทางขยะ
ครับเอาหลายๆครับ
พอล้านไปลากมาบัดนี้เก็บออกแม่
เอาหลายๆครับ
เอาหลายๆ
พาบ่ต้องถึงเด้อเอากองไว้นี่เดี๋ยวพอสิปลูกหญ้า
ก็เลยดีเมื่อครับดีเมื่อดีเมื่อ
เอาไว้ปลูกหญ้า
เนี่ยสมมุติว่าถ้าบ่มีห้างบ่มี
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ จริงๆเป็นงานที่เอาจริงๆ
เป็นยังดอก
เราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำงานใหญ่ต้องบอกแบบนี้นะครับ
จากกันที่จาก
พวกเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำงานใหญ่คือทำแบบเอาง่ายเอาที่สะดวกที่สุดนะครับแบบว่าประหยัดงบประมาณด้วยนะครับก็คือเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องเดินทางกันต่อกับกับ กับผู้ที่ผ่านออดิชั่นผู้ที่ผ่านออดิชั่นตอนนี้นะครับไม่ได้มีโควต้านะครับว่าต้องเอากี่คนกี่คนนะครับอาจจะ รับ
เอามาตั้ง
เกินห้าเกินแปด เกินสิบ
แบ่งกันเว้าตัวนาที
ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็คือมีหลายๆ บุคลากรหลายๆด้านที่ที่เรายัง ขาดอยู่นะครับ โอ้ขอบคุณขอบคุณแม่แม่การจากร้อยเอ็ดหนึ่งพันบาทค่าอาหาร
โอ้ยขอบคุณครับแม่สุวรรณภูมิไปกันบ่
ใช่
โอ้ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
ทีมเครื่องเสียงจะเข้ามาติดตั้งช่วงเย็นครับ
ใจเย็นครับ
ช่วงเย็นจะเป็นทีมเครื่องเสียงพี่การว่าเอาง่ายๆแบบนี้แหละครับอ่าครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับ
อุ่นใจพี่น้อง อุ่นใจ ว่าท่านเห็นคนมากเลยเห็นแต่ก็อีว่าน้องๆสิมาออดิชั่นแบบผู้อุ่นใจแล้วตอนนี้ครับ
อืม
อุ่นใจแล้ว
<laughs> อุ่นใจ
อันนี้คือที่มาได้ใช่ไหม
ใช่
ที่มาได้แล้วก็มีที่มาไม่ได้อีก
ใช่
อันนั้นหลายคนเนี่ยมันบอก
ใช่
เออ รุ่นรุ่นรุ่นครับ
อืม
ได้ไหมเอเอเช่นชวน พี่น้องว่าเมืองเนี้ย เออเป็นตัวเราเจ้าเป็นศิลปินแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวบอกว่าเป็นอ่ะ เออบอก
สวัสดีค่ะเมย์อุไรวันเลยค่
เอ อ
เออ
ะ
ตอนรับน้องๆเขาที่เข้ามาเลยนะ
อันมื้ออื่นออดิชั่นเด้อค่ะสิบสี่มิถุนา ปีหกแปด เชิญชวนไอ้ ลูกๆทุกคนเด้อค่ะ
เออลูก
พี่ๆน้องๆมาออดิชั่นเด้อค่ะมื้ออื่นค่ะ
ๆไม่จำกัดอายุ
มาอยู่น้ำกันบ่จำกัดอายุค่ะ
ใช
เอาค่วามสามารถ
อืม
มาโหลดแต่เมย์ก็บ่เคยเป็นหมอลำดอก
นี่ใช
แต่มา
่
มาเป็นอยู่นี่แหละ
ใช่ครับ
หัวหน้าสอนจนล่ำจนได้ เข้าฤดูที่สามค่ะ
นี่นะ
อยู่มาได้สองฤดูแล้วเลยฤดูที่สาม
แม่เอก็เป็นหนึ่งคนที่ผ่านการออดิชั่นมาเหมือนกันนะครับ
การออดิชั่นค่ะแต่บ่ได้สมัครมาทางอันนี้เฮ็ดบ่เป็นค่ะ
มาหน้างานเลย
แม่น
เออแม่มาหน้างานเลยนะครับ
มาหน้างานแล้วก็จับจูดหัวหน้าให้ล่ำจับจูดเลยค่ะล่ำบ่เป็นดอก
<laughs> เออพรุ่งนี้นะครับ
เพิ่นก็สอนเทิงเวทีเลยให้ล่ำมา
นี
จ้าเฮ็ดอิหยัง
่
มาเลยอ่ะบ่ต้องย้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับอืม
ตะกี้ ตะกี้แม่ก็บ่มั่นใจดอกเพราะว่า ร้องตามอยู่บ้านนั่นล่ะมีงานมื้อไหนก็ไปร้องคาราโอเกะ
ใช่ คือพูดง่ายๆแม่มาอยู่นี่ก็คือก็คือก็คือมีคนสอนมีคนดูแลนะครับจนขึ้นเวทีได้หมดเลยนะครับนี่แม่มาเอาใช่ ใครที่ไม่เคยผ่านประสบการณ์มาก็มาได้นะแม่เนาะ
มา
เออเหมือน
มาได้เบิดค่ะ
ใช่ นี่นะครับมาเลยนะครับแม่เอ๊ก็อยู่นะพรุ่งนี้แม่เอ๊อยู่ให้กำลังใจน้องๆเหมือนเดิม
มาโลด อยู่อยู่
ใช่ครับสอบถามแม่ได้เลยนะครับนี่ แม่เอ๊อุไรวันพรุ่งนี้เป็นแม่ครัวด้วยนะแม่
เอาผู้ไว้ส่งสั่งเขากอง
<laughs> พรุ่งนี้เป็นแม่ครัว
เอ้ยมันตัวกันเลย
<laughs> ไม่สั่งแล้วให้แม่เอ๊ทำ
กินได้อะกินเลยกินบ่ได้ก็
เป็นกำลังใจให้จ้าครับขอบคุณยายดอนนะครับรำม่วนขนาดแม่เออ รุ้น ลุ้นพรุ่งนี้ฝนจะตก ไม่เป็นไรครับเรามีเต็นท์พรุ่งนี้ ถ้าฝนตก
นี่เปลี่ยนไปบังโฮมบังคนให้พี่น้องด้วยครับ
ฝนก็ไม่ต้องย่านหรอกพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเช่าปันโศกเข้าพี่น้องคอนสวรรค์นะครับพี่น้องชัยภูมิที่อยู่ใกล้ๆอยากมาให้กำลังใจน้องๆนะครับที่มาออดิชั่นก็ยินดีต้อนรับนะครับ
อยาก
เออพอดีแล้วบัดนี้เดี๋ยวสิไปนั่ง
มื้ออื่นเขาจะไปเบิ้งเลย
เออมีพลัง
นะครับ เออตอนนี้ก็ถ่ายรูปได้ไงเออ
เดี๋ยวสิไปขึ้นแท่นแล้วบัดนี้
อันนี้เจ้าของเบิดคิดแล้ว
บ่นั่งได้บัดนี้นอนเลย
อยากไปได้ครับแต่ลำบะเป็นมีแต่ใจ
แล้วที่คิดนั่งแล้ว
โอ้ยนั่นแหละอยากหาคนแนวนี้แหละครับ
นั่งเองไม่จะยืนบ่
อันนี้หนังแม่
อืม
ใจต้องมาก่อนเนี่ยอันดับแรกอ่ะถ้าเราคนมาแต่ไก่ใจผมมาแล้วเสียเหตุยากเลย
พญาแล้ว ทางไป นั่นไป
ต้องมาพร้อมกันยิ่งดีนะครับเอา
ใช่
ฮะ
ใจมาเอาใจมาคุยกัน เป็นเป็นว่าได้เป็นนักร้องเฮากับเฮ็ดจังไดก็คือ
เอาพี่ย่างที่อยู่นอก
ถ้าอยากอยู่ร่วมสานฝัน
อยู่อันนั้นนะอยู่สามนะ
จะทำงานแผนกอื่นก็ได้อาจจะ
หัวหน้า
ที่
เป็นเบื้องหลัง
เออ
แอดมินก็ได้
อืม
หรือว่าเป็นตากล้อง
ท่าน
อืม
เป็นอะไรเป็น
วิเชียนบ่คือ
เขาเรียกอะไรผู้อยู่เบื้องหลังเป็น
จาก
สตา
เป็นสตาฟ
สตาฟ
วิเชียนล่ะ
อืม
เออได้ได้ได้ครับ
เพิ่ง เพิ่งมาล่ำ
ใช่แล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคนแหละปีนี้นะครับเปิดโอกาสให้ทุกคนจริงๆ
บ่ นะ เออวิสาศา
นะครับขอแค่มาเอาใจมาก่อนเนาะ
วิสา
นี่นะครับ
ศาไม่ใช่เดียว
อัน
อยู่
คนละขานะครับเอาเอาสู้ไปพูด
อยู่ศาสตร์นั้นว่าตัดสิน
เต้นเต้น
เพราะว่า ยังอีก ว่ายังอีก
หาอีก
เอาแม่แม่ถ่ายนั้นไปเก็บนี่ข้าง
เดี๋ยวยก <laughs> ไปทางไหน เออ ผมอยู่ต่างประเทศกลับไม่ทันมีรอบต่อไปไหมโอ้
มีมีครับมี
มีครับมาเลยครับ
มีครับมี
รอบต่อไปคือคือคือตัวต่อตัวเลย
มีแต่ว่าโอกาสจะสมมติว่าคือคือที่จริงอื่นน่ะ ถ้าผู้ใดมาน่ะเนาะเฮาเฮาคือฮู้แล้วว่าคนนี้ร้องเพลงได้ผู้นี้ร่ำได้มานี่เขาก็สิไปว่างงานนี่นะครับว่างงานว่าอ่าในคอนเสิร์ตเรา จะเป็นเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้คนนี้เหมาะกับใครเหมาะกับใครอะไรประมาณนี้ส่วนเรื่องเรื่องล่ำเรื่องอย่างก็เขาก็สิไปว่างมืออื่นคู่ล่ำก็คือ เมดอนนะครับหรือว่าครูบี เราสีมา
อยู่อำเภอไหนจ้าจะพาลูกชายไป
เราสีมาเราสีมาเบิงมาเบิงมาวิเคราะห์ซอยนะครับว่าผู้ใดเป็นตาล่ำเป็นผู้ใดเป็นตา ลองเป็นนะครับก็จะมาดูช่วยกัน
อ่าคือคือพูดง่ายๆนะครับใครที่มาพรุ่งนี้ได้เราจะพิจารณาก่อนเอาง่ายๆนะครับก็คือจะพิจารณาเพราะว่าเราก็จะพิจารณาจาก คนที่มาได้วันพรุ่งนี้เป็นหลักก่อนนะครับก็คือ แต่ถ้าใครมารอบหลังเนี่ยก็ต้องดูว่ามันยังขาดบทบาทไหนหรือว่ามันเต็มอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะเป็นไปได้อยากให้มาพรุ่งนี้นะครับที่ที่เราจัดนะครับ อยู่อำเภอคอนสวรรค์บ้านโศกครับ สามารถมาได้เลยนะครับ คอนสวรรค์บ้านโศกคอนสวรรค์ชัยภูมิครับ บรรยากาศง่ายๆครับกันเองนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไร เอาแค่ใจมานะครับแค่นั้นเอง สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ กำลังเตรียมสถานที่จัดโต๊ะตอนเย็นก็จะเป็นทางเครื่องเสียงนะครับที่จะเข้ามานะครับ อันนี้ปกติมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
มีห้องคุณของมาบอกถ้าไปว่างกับเขา
อ๋อ
ว่างกับข้าว บัวหักมากเลยครับ อันนี้ต้องเอาขึ้นครับ
พาลูกชายไปเจอกันจ้ารับหน่อยเด้อเชิญครับเชิญครับ มาเปิดประสบการณ์ได้ครับ เริ่มกี่โมงครับพรุ่งนี้อ่าเริ่มเก้าโมงเป็นต้นไปครับลงทะเบียนเก้าโมงนะครับก็ คือเก้าโมงก็คือเริ่มรันละนะครับ ติดต่อทางเพจเลยใช่ไหมครับใช่ครับติดต่อทางเพจหมอลำขวัญใจแฟนๆเลยนะครับสามารถส่งข้อมูลเบื้องต้นให้กับทีมแอดมินได้เลยนะครับประวัติส่วนตัวนะครับแล้วก็นัดวันเวลาได้เลยครับว่า มาวันไหน นะครับนี่ ส่วนทางในส่วนของแดนเซอร์อะบอกหน่อย
อ๋อส่วนของแดนเซอร์เราก็ยังเปิดรับสมัครเรื่อยๆนะครับมืออื่นมือเนี้ยผมก็ท่านออดิชั่นแดนเซอร์แดนเซอร์เนี่ยไม่ได้ออดิชั่นยากหรอก เป็นบ่เป็นนั่น
มีครูสอน
มีครูสอนให้มาว่ากันนะครับมาขอแค่ว่ามีใจรัก มีใจรักสามารถได้แล้วนะครับสามารถ สมัครทิ้งไว้เลยตอนนี้มีมีทีมทีมงานเบื้องหลังก็คือแอดมินเนาะคอยดูแลสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆในการรับสมัครมีอะไรบ้างมี เจ้าเป็นมีประสบการณ์มาจากทางไหนนะครับเคยผ่านทางไหนบ้างบอหรือว่ายังไม่มีประสบการณ์ในด้านการร้องเพลงหรือว่าการเป็นแดนเซอร์นะครับหรือว่าแผนกอะไรและคณะเจ้าภาพนะครับที่ ยังมองหาหมอลำอยู่สามารถสอบถามคิวงานเข้ามาได้นะครับหมอลำขวัญใจแฟนปีห้าครับแม่นจักรพันธ์ยังยังสานฝันต่อนะครับไปต่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับไปต่อนะครับก็ขึ้นอยู่กับกำลังใจของพี่น้องนี่ละ เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำทุกๆกลุ่ม ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนนะครับได้เบิ้งโพสต์นี่ได้เบิ้งอะไรสดที่ตอนนี้ก็ฝากกดแชร์นะครับตอนนี้เขากำลังเตรียมสถานที่นะครับเตรียมสถานที่ต้อนรับ เนาะพรุ่งนี้
ครับผม
สำหรับใครที่ไม่ได้มาก็ไม่ต้องเสียใจนะครับเราก็มีออดิชั่นรอบหลัง รอบหลังนี่กะซีกะซีเป็นทางการกะซีก็เป็นทางการแบบนี้กะซีเอิญบอกคุยตัวต่อตัวนะครับในเรื่องของศิลปินส่วนแดนเซอร์กับรับบ้าน แดนเซอร์
รับจำนวนไม่จำกัด
ไม่จำกัดเลยเจ้าเป็นไส้เป็นยิ่งเป็นกระเทยเป็นต้อมเป็นยี่ขอตะวันนี้ใจรักนะครับเรามีครูสอนเต้นให้
<laughs>
เนาะ
ครับในส่วนของแดนเซอร์นะครับก็สามารถ ทักเพจเหมือนกันครับสมัครกันเข้ามาได้เลยแล้วก็จะมีแอดมินแจ้งนะครับเรื่องรายละเอียดเลยเข้าบ้านพักวันไหน ค่าตอบแทนเท่าไหร่อะไรยังไงคือสอบถามได้หมดเลยนะครับเนาะพรุ่งนี้จะเป็นการออดิชั่นในส่วนของศิลปินพิธีกรตลกนะครับไม่จำเป็นต้องร้องเพลงนะครับมาเป็นพิธีกรได้ออดิชั่นตลกด้วยคือทุกๆความสามารถที่สามารถยืนอยู่บนเวทีหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับสามารถมาออดิชั่นสามารถมาโชว์ความสามารถได้เลย นะครับ ต้องแต่งหน้าปิดฝ้าไหมครับเอาที่เราแบบว่ามั่นใจเลยครับก็คืออยากให้คณะกรรมการเห็นแบบไหนแต่งมาแบบนั้นเลยครับอยาก present ตัวเองด้านไหนงัดออกมาเลยนะครับ เอาที่ตัวเองแบบว่า อยากให้เราเห็นนะครับ อี หล่าน้อยน้ำอิงกำลังเตรียมตัวค่ะ
กระบะที่ได้ใส่ขนของเนี่ย
ปังไปเด้อคิดถึงอยู่ครับสวัสดีทุกคนนะครับเป็นบรรยากาศเบื้องต้นนะครับ โอเคนะครับพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวช่วงเย็นๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมาไลฟ์ เอาให้พร้อมกว่านี้อีกจะมาดูความเปลี่ยนแปลงว่า มันจะมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมงานต่อนะคะฝากฝากด้วยนะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ